อืม
เอาละครับ นั่นคือสิ่งที่ยากที่สุดในการเล่น เมื่อคุณหลุดเดี่ยวไปดวลกับผู้รักษาประตู
อืม
แต่นั่นคือการยิงประตูที่ดีจริงๆ
สกอร์สูงครับคุณภาพชั้นยอดครับคุณผู้ชม
ไม่น่ามีอะไรพลาดแล้วนะ
เป็นเกมที่น่าดูมากๆครับ สภาพสนามแบบนี้พร้อมเหลือเกินที่จะให้สไลด์บอลบนหิมะครับ เพื่อนร่วมทีมทำทางแล้วนะครับ
โอ้โหตายตายตาย
เขาได้รับแรงสนับสนุนแล้ว ตัดบอลได้ครับทำได้ดีครับหยุดเกมรุก โอ้โหจังหวะนี้มีลุ้นแล้วครับโอ้โหนี่แหละครับเกมแบบนี้ครับเข้าปะทะกันแต่สุดท้ายเป็นกองหลังครับ ดิดิเย่ ดร็อกบา การ์เรต เบล คริสเตียโน โรนัลโด เจมส์ ดิดิเย่ ดร็อกบาผ่านบอลแม่นมากครับ
อือหือ
แต่มุมครับตอนนี้
เซฟได้ เราแค่ลูกนี้ได้ตลอดเวลาแหละ ไม่น่ามีปัญหา
ความกดดันต่อเนื่องครับเตะมุมอีกแล้ว
อืม โอเค มันน่าดู
ขยับมีเสียงนกหวีดครับเวลาหมดแล้วนะครับหลังจากต่อเวลาพิเศษ
โอเค จบเกม หกสี่
นี่คือผลแข่งขันที่สร้างความแปลกใจให้กับแฟนบอลนะครับจัดเข้าขั้นช็อกโลก
มันเป็นอย่างนั้นนะครับ คงต้องบอกว่านักเตะทีมนี้เล่นได้สนุก เพราะว่าไม่บ่อยครั้งนักหรอกที่คุณจะพลิกล็อกชกโลก ดังนั้นเล่นเพื่อให้สนุกเข้าไว้นะครับ
นี่เป็นเกมที่น่าทึ่งจริงๆนะครับวันนี้ผมริศรพึ่งยาในฐานะผู้บรรยายขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ